นี่ อันนี้เส้นวุ้นเส้นแห้งต้มยำทุกคน
กินได้ไหม
ฉันจะให้เธอดูแบบว่า โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มี
ไปหาที่นั่งก่อนสามคนไป
แบบนี้เลยเหรอ
แบบ ก๋วยเตี๋ยว อะไรปะ ได้เลยได้ ได้สวยสวยงามสวยงามมาก สวยสุดๆหิวไหมจ๊ะ สองเราจะสอง สองค่ะได้คิวแล้วจ้าแม่ไป
นะกะเพรานักเลง
เอาอีกอันหนึ่ง
หมูหนึ่งนะไข่บวกไข่ด้วยเขาบอกให้เพิ่มไข่ดาว
หนึ่ง กะเพรานักเลงหมูไข่ดาว
เกาเหลา
แล้วก็เกาเหลาเกาเหลาอะไรต้มยำน้ำใสเย็นตาโฟ
เอาเหรอ
ก็มันมี
ต้มยำอ่ะต้มเลือดหมูดีกว่าถ้วยสิบอ่ะ เอาต้มเลือดหมู
ผมก็ไปดูเลย
ได้ไหม เอ๊ะกะเพรานักเลงด้วย
ของให้เยอะไป เป็นไงชอบไหมก๋วยเตี๋ยวไม่มีชื่อ
เย็นดี
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟน้ำใสต้มเลือดหมูกะเพรา ต้มยำดีกว่าวุ้นเส้นต้มยำแห้งใส่แต่หมู จะอะไร กินแก้วหัวฉันไหม
น้ำเปล่าเลย
ตั้งใจ
ถึงเย็นเย็นดีนะ
ประทับใจลมมาก นี่น้ำเก๊กฮวยนะจ๊ะ เป็นแก้วแบบอย่างนี้น่ารักเฮ้ยแก้วแบบน่ารักมาก คนกินก็น่ารัก ไหนของเธอเป็นน้ำเปล่าไหนกินน้ำโชว์สิ
แก้ว
แก้วน่ารักอ่ะ
บอกงั้นเก็บให้ปุ้ยขายบุ๊กมันก่อนกันละกัน
นี่กะเพรา มากินกะเพราอะไรนะ
นักเลง
เนื้อไข่ดาวสองฟอง
กะเพรานักเลงจ้ะ
เออทำไมอ่ะ
อ๋อ มีไข่ดาวสองฟองกะเพราหมูนักเลง
ถูกไหมว่าอันนี้ถูก ช่างมันเถอะหมูใช่ไหมเนี่ย
มาพร้อมน้ำซุปอ่ะกิน
ไม่รู้ว่า แต่เราเขียนนะเพิ่มไข่ดาวไม่ได้เขียนอะไรหรอ
อันนี้เป็นกะเพราเนื้ออะไรวะนักเรียนอ๋อนักเรียนก็ใส่ถาด
เดี๋ยวว่าไข่ดาวเฉย
อ๋อหรือว่านักเลงมันสอง
กะเพรานักเรียนใส่ถาดแบบนี้กะเพรานักเลงเนี่ย
นี่หมู
ไข่ดาวสอง
หมูครับ
กินจุกจุกไปเลยกินจุกจุกไปเลย
คือ อาจจะเกาเหลาอีกแล้วกินไม่หมดใส่ตู้เย็น ไม่แค่ข้าวก็เยอะแล้วเนี่ยกินเกาเหลาไม่นะ
พี่ตุ้ยใจ พี่ตุ้ยใจกินหมดแล้ว แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวฉันยังไม่ได้เลย
ร้อยได้ใจ
นี่ อันนี้เส้นวุ้นเส้นแห้งต้มยำทุกคน
กิน กินได้ไหม
ฉันจะให้เธอดูแบบว่า โอ้ อืม พิซซ่ารส original เผ็ดซีดแน่น
เคยกินได้เลยน้ำอ่ะ ไม่มึง
หมู อืม อร่อย
ที่นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นชื่อนะ